ไปเที่ยวหน่อยสิ ฉันอยากไปบ่อนอ่ะ
หึ
ขอสองพัน
แป๊บนึงก่อน ฮัลโหลครับซื้อไม่เป็นหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
เอ่อ เลขหกหกครับเราเลขอะไร
อ่า เออผมเลข สามสี่หนึ่งครับ ไปกดเงินด้านในบ้านได้ไหมครับ
ได้ครับในบ้านเลย
เอ้ยให้นี่ป่ะเพื่อน
ไอ้ไข่ผมเปิดบ้านให้เขาเขากดเงินหน่อยดิ
ป่าวะ
ไม่ต้องไปคุยกันคุยกัน
ไม่ล็อกนะ
เอาเลยครับอ่ะเข้าเลยครับไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ต้องล็อกนะ
ครับ
โอ้ โร
ว่า
คนนั้นก็เคยมาป่วนพี่เหรอช่างอะ
ใครนะ
คนนั้นอะช่างอะ
ใครวะ
จุนบอกอะ เมื่อกี้ช่างคนเมื่อกี้
ว่า
จุนบอกเขามาเคยเคยเคยมาป่วนป่วนพี่อะ
ไอ้โทนี่ไป นี่พาพาพาจุนไปหารำอะพาจุนไปหารำ
บอกว่าหิ้วเข่าหิ้วเข่าอะไรไม่รู้อะ
ช่างเมื่อกี้เหรอ
ใช่
อ๋อรู้จักกันอยู่แล้ว
นี่ โทนี่พาพาจุนมาหารำอะ
นี่ไงเวลาครับนี่ลูกผมเอง
คนไหนคะ
สวัสดีครับ
นี่
เดี๋ยวลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ
เออ
ตัวเล็ก
ชื่อจุนจ้าน
เอาเงินให้เขาครับ
ไอ้โจ้ขำ
ครับ
เลขหกหกครับเลขหกหก
จุนจ้านเหรอ คุณเกียร์ขอตั้งหน่อยจะไปบ่อน
หกหกหกใช่ไหมครับ
หกหกครับ
เออร้านร้านสามแสนสี่หมื่นใช่ไหมครับ
ถูกถูกครับ
ปฏิเสธไม่ได้นะเสียหน้านะ
อยาก อยาก อยากอยากไปเสียตังค์ที่บ่อนนะคุณ
เออ ไม่น่าไม่น่าสนับสนุนด้วยประเด็นเลย
อืม
มันไม่น่าสนับสนุนด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยสองพันคุณ
ไอ้โจ้นคุยกับเขาดิเขาเนี่ยพวกเขา
สองพัน
สวัสดีครับ
ที่แบบว่าช่วยดูแล ดูแลเนี่ยดูแลตอนตอนตอนอยู่โลกอนาคต
ใช่เขาอยู่ อยู่โลกอนาคตนะลูกสองพันยี่สิบหก
อุ้ยสวัสดีครับสวัสดี
เรียกอะไรคุณ
สวัสดี
ครับ
จะไปเล่นพนันใช่ไหมให้ไม่เยอะนะ
ครับ อือฮึ
ให้ไปลอง
ไม่เอาเอาเอาแค่สองพันพอคุณแค่สองรอบก็พอถ้าเกิดมันเสียก็พอเสียได้ตังค์
กะให้แค่พันเดียวด้วยซ้ำ
ไม่จะ จะจะได้ให้พันเดียวเอาให้ไปลอง
อุ้ย โอ้โหพันเดียว
สุลต่านขี้งก
กะให้พันเดียว
ใจ
สุด
ใจร้ายจัดเลยโอ้ยสองพันอย่างน้อยเสียเสียรอบนึงยังได้เอ่อสองศูนย์สี่ค่ะ
เรียกอะไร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  เอาไปลองลองไปลองดูลองลองดู
ๆพาหนูไปพาหนูไปอนาคตบ้างสิ
โอเค ไปอนาคตเหรอ
จะไปเลย
อยากไปไหม
อืม
เชื่อเถอะ
ฉันพาลูกคุณไปได้ไหม
กลับโคตรยากเลยเหี้ยกลับโคตรยาก
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าผมไปเดี๋ยวผมพาไปเอง
<laughs>
เดี๋ยวกลับไม่ได้อีกยาวเลย
กลับโคตรยาก
มัน วงกตมันเปลี่ยนตลอดเวลาเลยนะ
นั่นแหละอย่างที่คุณบอกแหละน่ากลับไปได้แล้วมั้งถ้าไปก็ฝากด้วยแล้วกัน
ฝากเลยเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันฝากไปไปที่เอ่อดิวิชั่นให้ดิวิชั่น
ฝากเลยก็ไม่ได้กลับมา
โอ้โห
จัดการ
สบาย
สบายมาก
โดนตัดลิ้นแล้วมั้งลูกกู
เหี้ยหูเหอขาดแต่กลับมาเนี่ย
พี่การ
ยิ่งรู้อีกว่าเป็นลูกคนนี้เรียบร้อยมึงไม่ได้กลับ
แต่เหมือนมีคนที่ชื่อบงบงเขาเจอเขาวงกตอยู่นะคะ
เออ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  พี่หมอดูรำ
อ๋อบงบง
แต่กำลังจะต้องลองใช่เหมือน
เรือ
ผมยังไม่ได้เจอเขาเลย
เขาข้ามมาหาน่ะ เหรอแต่เหมือนมีคนของคุณที่ชื่อเหมยอ่ะติดอยู่ในห้วงกาลเวลา
ใช่ เหมยที่พูดไม่ได้ไหม
ใช่เขาเขาติดอยู่ตรงนั้นนะคุณเขามาก็ไม่ได้กลับก็ไม่ได้อะ
อืมยาวไหมยาว ยาวเลย
ยาวชัยเลยกูบอกให้
อืม
เออคุณก็ลองไปเล่นดู
ไม่ตาย ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมันเสียมันได้ยังไงก็เดี๋ยววิ่งกลับมารอเพื่อนที่นี่ค่ะบอกนัดรวมเพื่อนที่นี่
อ่าได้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 ยังไงก็ได้ครับ
พวกคุณมีใครมีเรือที่พอจะอาศัยคนสักสิบสามคนไปได้ไหมคะ
โอ้โห
อืม
หนักเลย
เมื่อวานคุณเรืองเขาพาไปค่ะเอ่อ
อ๋ออันใหญ่เหรอคะ
โอ้ไปถูกตัวด้วย
ให้ยืนได้อยู่ไหมหรือเรือใหญ่
ก็ไปไปเรือเล็กค่ะไปเรือเร็วอ่ะ
เรือที่หกสิบโลฮะ
เออ
อ๋อ
ใช่แล้วมันต้องเต้นใช่ไหมจอด
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ทุกๆห้าร้อยเมตรค่ะ
อ๋อปกติครับงั้นจริงๆถ้าผมจะไปต้องเป็นเรือห้าร้อยโลอะพี่
อืม
ช้าหน่อยแต่ถึงแน่
แล้วก็แนะนำครับไปกับคนอื่นดีกว่าเรื่องนะ
ทำไมอ่ะ เมื่อวานคุณเรืองไม่ได้พูดเลยนะคะสักคำเลย
โดนแย่งพูดหมดเลยครับ
ใช่ <laughs> พูดไม่ทันค่ะ วันนี้คุณคุณเกียร์สนใจไปเป็นพี่เลี้ยงพวกฉันแทนไหมแทนคุณเรืองไหม
อืม อืม
คุณคุณเกียร์เลิกกินก่อน
อืม
อร่อยไหมอ่ะ
ผมพี่เลี้ยงเหรอ งี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ลูกผมดูแลคุณ
อืม ไหนอะลูกคุณ
โอ้ โห
ยังไม่มา
โอ้โอเคโอเค
โอเค
ไม่ต้องออกแล้วว่า
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องน้องจุนไปด้วยไปดูแล
แก๊งล่า
โอ้ย
โอ้
เฮียกูบอกให้ปวดหัว
เนี่ย
ได้เดี๋ยวไปนั่นไงเดี๋ยวไปพาไปนะให้ให้ลูก
เออ
ได้เลย
ให้ลูกผมทั้งสองคนพาไปดูแลไป
เออ
ได้เลย
โอ้
เฮดจะปวดหัวจะปีด
น่าจะไม่ไม่ได้ตีนไม่ได้ตีนก็ได้ผู้ชายอ่ะ
ผมว่าปวดหัวอยู่แล้วน่าจะปวดหัวพอดี
อืมฮะ คุณนี่พูดแหละ
ฮะ
ชัวร์ลูกทั้งคู่แสบทั้งคู่ครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
หรือ
ลุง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 ยังว่างนะลูกพวกไอ้วอดก้ายังว่างนะ
อุ้ย
เดี๋ยวจะตลกเลยคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ ไปด้วยเลย
เมื่อวานแม่งวิ่งหนีเมื่อวานผมวิ่งตามแบบว่าไม่พูดแม่งวิ่งหนีผมอยู่เลยออสการ์แบบพวกวิกกี้
ไอ้วอดก้าเหรอ
พวกวิกกี้อ่ะ
ก็คุณ ก็คุณเล่นจู่ๆไปเดินตามอ่ะ
เออบอกผมเป็นกุมารด้วยดูดิ ชีวิต
ไอ้เขียวกับไอ้แดงเหรอคุณ
เออผมไปกับพี่เตยอ่ะแม่งบอกผมเป็นกุมาร
ทำไมวะ
ผมวิ่งตามวิกกี้ไง แล้วมันก็ขึ้นร้อยร้อยยี่สิบโลหนีผมผมก็ขึ้นรถตามไป แล้วก็บ่นบอกขึ้นตามมาทำไมแล้วผมก็ไม่พูดอ่ะ
อืม
ใช่ไหมว่า
ต้อง
เฉลยค่อยว่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะมารวมกันที่นี่ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวยังไง ถ้าเกิดคุณไม่ได้ติดธุระที่ไหนก็ฝากลูกคุณไปช่วยป่วนพวกฉันก็ได้ค่ะ
ได้เลยได้เลย
ได้ครับไม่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 มีปัญหายังไงก็ลองไปเล่นลองเล่นไพ่ก่อนลองดู
โอ้ ได้เลย ได้ค่ะเดี๋ยวลองไป
กูว่าเขาเอาไป
ครับ
ขอลองเล่นสักสองตา
แป๊บเดียวเขาเอามาคืนเรามึงเชื่อกูดิ
ครับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคุณเกียร์ดูถูกฝีมือฉันเดี๋ยวฉันเอากลับมาคืนเอา
หมาย
ไม่หมาย
กำไรกลับ
ถึงลูกหมาย
ถึงลูก
มาให้ดูด้วย
ถึงลูก
ผมอะ
อ๋อหมายถึงลูก
เอาไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
จริงเหรอผู้หญิงผู้ชายลูกคุณ
เดี๋ยวก็มาคืน ผู้หญิงครับ
เฮ้ยสบาย
ผู้หญิงสองคนเลย
เฮ้ยสบายคุณ
ใช่ผู้หญิงสองคนเลย
ใช่ไหม
เหรอสบาย
ใช่ไหมหนูชา
เออหนูหนูขอไม่พูดดีกว่าครับ
เราไม่พูดเหรอ หนักกว่าอีกเหรอหนักกว่าพวกฉันอีกเหรอ
คันแดง
โอ้ยต้องลองเจอ ไม่มีใครพูดได้หรอก
เดี๋ยวเราต้องลองลองเจอดูอ่ะฉันอาจจะเอามาคืนหรือฉันอาจจะพากลับอนาคตไปด้วยเลยก็ได้
ไม่ไปหรอกรถติดแต่เขาติดติดเขาติดที่นี่ เพราะถ้าไปนู่นผมก็ไม่ได้ตามกลับนะก็ขอให้โชคดีลูก
เออก็ดีแล้วอยู่นั่นแหละอยู่นั่นเลยตายตายห่าไปซะ
เพราะก่อนป้าก่อนป้าจะกลับมาได้ก็ลำบากอยู่ลูก
ไม่ลำบากหรอก ฉันเห็นพวกคุณอยู่สบายดีกันมากเลยนะก่อนพวกคุณออกกันมา
เออก็ตอนแรกๆก็ไม่สบายแบบนี้ไงคุณ
นีออนไปนะ
อะไรพี่
เดี๋ยวฉันไปไป
นีออนไป
เที่ยวก่อนนะเดี๋ยวรีบมา
คุณจำไม่ได้เหรอภาพที่ผมไปยืนยกมืออยู่อะ
ยืนยกมืออยู่
โดนสอบสวนกันสามคน
ฉัน
ภาพแรกอะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะที่จะเอาปืนยิงขาคุณฉันว่าที่นี่ฉันน่าจะยิงคุณไม่ได้คุณน่าจะยิงฉันแทนมากกว่า
ไม่ทำร้ายคุณหรอก
นี่ปืนมันไม่เจ็บครับที่นี่ปืนไม่เจ็บ
อ๋องั้นไปเดี๋ยวฉันไปบ่อนแป๊บหนึ่ง
ได้เลยลองแล้ว
มอไซค์
โอเค
ได้ไปแป๊บเดียวแล้วกลับมาแหละ
ได้เลย
ใช่เพราะน่าจะหมด
สัตว์เสือกติดพนันซะงั้นไอ้เหี้ย
เพราะน่าจะหมด
กินข้าวอย่างพี่พี่โทพี่เกียร์
เออเนาะ
เนาะเอาเลยนะ
น่าจะหมดระหว่างทางนะ
เอ้ยมีข้าวป่ะใครมีข้าวป่ะขอข้าวดิ
เนี่ยไอ้จอมเนี่ยเห็นที่เล่นเมื่อกี้ป่ะเนี่ยทุกคนน่ะต้องปลูกฝังอย่างนั้นให้ได้
เลขหกหกอ่ะขอข้าวดิ
มาเล่นเล่นสบายป่ะ
สบายพี่แล้วพี่เราเราต้องบอกคนในแก๊งเราอะพี่ดูทรงละ
มีข้าวป่ะ
มันต้องปลูกฝังทีละคน
มีในตู้อะพี่เดี๋ยวไปเอาให้
เอาข้าวมาหน่อย
ไม่ไอ้ดอกก็ยากอย่างที่พี่พูดอะ
มันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอะความเข้าใจอะมันไม่ต้องใช้ฝีมือเหี้ยเยอะเลยเนอะ
ใช่พี่
ถึงบอกไงทีมเวิร์กสำคัญสุดแล้ว
อันนี้เราเราก็จะ carry เราเยอะไงพี่
อืมไม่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 คือเยอะอะไม่เท่าไหร่เว้ยแต่ที่ตายกันเพราะแทงกันเอง
เปิดการลำกันเองไงดิพี่
มันเป็น carry ได้น้องถ้าแม่น
ใช่ เมื่อกี้อย่างแม่นใช่ไหมท่านี่สองหัวพี่แม่นนะ
อืมแม่น
กูทำอะไรเนี่ย
แต่ยากนะพี่ผมว่าพี่แกที่พี่บอกยี่สิบยี่สิบสองสามสิบอย่างเงี้ย
มันไม่ยากหรอกเว้ยถ้าคนรู้พอยทุกคนอ่ะเออจริงถ้ามันรู้กันทุกคนอ่ะกูว่าไม่ยากเอาปะ
ได้เหรอ
อันนี้ลูกไม่เข้ามาเหรอเกลอ่ะ
ไอเกลเหรอ
พี่ไม่เข้ามาเหรอจุน
มามั้ง
ติดคิวหรือเปล่าครับ ช่วงนี้หกโมงเดือดเดือดวันก่อนเปิดอยู่ไม่ถึงสิบนาทีนั่นเจ็ดร้อยกว่าคิวแล้วต่อข้างนอกอ่ะ
ตู้เปล่าอะไร
นี่สุลต่านโทนี่ปะ
โอ้โห ไม่ใช่พี่
อ่ะ
พี่ยิ้มหน่อยนะยิ้มหน่อยนะ
ใครวะ
อืม
ใครอ่ะ
บอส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 
พี่จอร์จสกาย
จอร์จสกายไหนวะ
ต่อก่อนเลยพี่
จอร์จเองพี่จอร์จเอง
พี่จอร์จไง
จอร์จ
แล้วก็สกายแล้วจอร์จ
พี่เกียร์ครับพี่เกียร์
ไม่คุ้นเสียงแม่งเฮีย
สวัสดีครับพี่
อืม
สุดตาสวัสดีครับพี่
มึงจะไปไหน
เปลี่ยนเสื้อผ้าครับพี่
กินข้าวยังอ่ะ
เอ่อยังครับพี่
อ๋อ
ไม่พี่กินแรงงี้ดีกว่า
เดี๋ยวพี่กดแก๊ปแป๊บนึง
ไม่กูยังไม่กินเลย
โอเคพี่
เฮ้ยมีข้าวบ้างขอจานหน่อยแปดแปดเก้า
พี่
เฮียมันเป็นไปได้ไงวะไอ้เฮียมันแต่งตัวเฮียของมันมานะ
สุลต่าน
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรเฮีย
บังเหรอ
อยู่ดีจะพูดไม่ชัดก็พูดไม่ชัดนะเฮีย
เอ้าเวลาทักก็ต้องเป็นไง
อ๋อ
นี่เป็นไง
อะไรกินเดี๋ยว
โจรกลับมาโจรกลับมา
จน
เฮียสิบทิศมันอยู่ไหนเนี่ยไอสัตว์
ว่าไงเทส
หนูโอเคหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
หนูเป็นไรหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นอะไรครับเทสเป็นไรเทสติดใจเหรอเทส
อ่ะมึงคุยกันนี่ช่วงเออเฮ้ยเป็นเฮียเนี่ยเหมือนคุยกันตั้งนานมึงพูดดิมึงพูดดิ
หนูก็บอกไม่เป็นอะไรจะให้หนูเป็นให้ได้เลย
อ่ะมึงก็พูดในความคิดมึงอ่ะเอาคิดว่าคุณเป็นเฮียอะไร
ไม่มีอะไรหนูไม่ได้เป็น
ก็ปกติไม่เห็นทักมาไงแต่คนนี้เห็นจุนทักมา
แกล้งเฉยๆครับแกล้งเฉย
ทักมาว่าเลิกจบการแค่นี้ขออยู่คนเดียวดีกว่าเออเห็นบอกเคย
อะไร
เคยจุนเคยแทงแล้วไปทิ้งน้ำด้วย
พี่แวนมาอย่างวะ
คิดมากเทสจะไม่ได้แทงป้านุ่นเป็นคนทำจะจะแค่อุ้มเขาไปโรงพยาบาลแต่เอาไปทิ้งน้ำเทสติดใจเลยเนี่ยเทสอุ้ยเทสขอข้าวหน่อย
ลาจุนแป๊บนึง
เทสน่าจะชอบจริงนะป้าคนงาน
ใครอ่ะจุน
ไม่รู้ครับไอหิวขาวหิวขาวอะไรก็ไม่รู้เซ็งเนอๆครับอุดรบุรีอะไรสักอย่างครับ
อะไรนะ
แต่เขาบอกเขามาจากอุดรบุรีเลยของเขาอ่ะ
อุดรบุรี
อ๋อหิวขาวหิวขาวหิวขาวอยู่นั่นล่ะหิวขาวก็บ่กินขาวเนาะโจก็มีก็บ่ซื้อมาพูดหิวขาวหิวขาวคุณเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้
ยาวเลยลูกเมื่อกี้
โทนี่พูดบ้าง
พูดไม่เป็นครับพี่เมื่อกี้แปลออกฟังออก
อะไรจุน
กระเป๋าสามเจ็ดหกเทศเป่าลาย
ให้อะไรอ่ะสามสามเก้า
เทไปหลงรักใครอ่ะ
ลงลงรักษาอุดรบุรีอะสองอะไรนะ
สามสามเก้าให้อะไร
ตกหลุมรักสาวดอนบุรีอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วเทศจะเป็นไรที่จุนจะมีหนุ่มจะไปไล่ตีเขาอะ ป้าเทศอะจุนจะมีหนุ่มไปไล่ตีเขาจนเขาหายไปเลยป้า
อ้าว
อ่ะไปตีมาน้อง
เอาก็ตอนพี่ไม่อยู่ไม่อยู่ไง
อื้อ
หนูหนูพาเขาไปเก็บเห็ดถ่ายรายการอ่ะเทศเทศไปไล่ไปไล่ถามหาเขาไปตีเขาตายอ่ะเขาหายไปเลยจนตอนนี้เขาเขาไม่เขาไม่มาเลย
ก็ ก็ดื้อ ดื้อดื้อ ก็ดื้อบอกว่าจุนไปจุยหนุ่มอ่ะ
โอ้ก็สามคนนั่นแหละจุนอายุทันเดอร์อ่ะ
แต่แต่ดื้อดื้อดื้อบอกว่าจุนคนเดียวเลยนะ
โอ้ยายยายโกหกละโกหกละ
สรุปแล้วเขาชอบจุน แต่ดื้อบอกสรุปแล้วเขาชอบจุนนะ
แล้วแล้วแล้วได้เป็นอะไรกันไหมก็ไปไล่ตีเขาอ่ะ
ไม่ก็แค่ครั้งเดียวเองจุนทักทายไง เจ๊จะไม่ได้ไล่ตีเลย
ใช่ปะเนี่ย ทั้งคู่เหรอเฮ้ย ไปเลย
เยอะลุงสกอตลุงบังตีหมด
พี่กอตตีพี่พี่กอตตี พี่กอตตี
อ๋อ
โดนหัวเขาแตกตายเลย
ใช่ปะเนี่ย พอจุนมีหนุ่ม ไอเท็ดก็หึงพอไอเท็ดมีหญิงจุนก็รู้สึกหึง อ่าครับเนี่ย ปวดหัว อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย เพื่อนเราดวกใช่ป่ะ
ใช่
โอ้เรามายืนเหงาสามโตสี่โต
ผมขายของก็อย่ารอขายขายของกันเลย
อ๋อเราใครของ
อ่ะฉันประกาศขายไปดิ
อ่าพี่
อืม
มีแก๊งอะไรอ่ะ
อืมพี่น้อง
คิดถึงได้เปล่าชอบเธอ
แก๊งอะไรคือเรา
เมื่อกี้มันขับผ่านอะเต็ม เป็นขบวนเลย
เหรอ ยืนรอเห็นไปตีบอร์ดเดี๋ยว อ่ะครับ
อ่ะ ไปไหนนะป้า
ตีบอร์ด เราเพิ่งขึ้นเอาหนึ่ง อ่ะขึ้นมา ขึ้นได้ไหมอ่า
ได้ครับ เทส ติดใจอะไรเทส
จุน เอ้า เจ๊ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เทส เทส ชอบเขามากสินะ
ไม่ใช่เธอเพิ่งคุยเองก็หนูไม่ไม่ชอบไง เธอไม่รู้
ชอบเชื่อเขาขนาดนั้นก็ไปบอกเขาสิ
เนี่ย จุนเนี่ยจุนเป็นอะไรแล้วเนี่ย
เอ้าก็เชียร์เนี่ยโอ้ทำอะไรก็ผิดไม่พูดแล้ววันหลังอ่ะไม่ต้องถามนะ
เอ้า
พอพอพอทิศอย่าพูดเลย แค่มีเธอก็พอไม่ต้องการสิ่งของใด ดิเชอรี่เขาเปิดเพลงนี้หน่อย
ที่ไหน
ลักชัวรี่ เอมม่าลักชัวรี่เอ็ก
Luxury Luxury อ่ะ เป็นของใครนะ
ของดีเจรานี่ครับแค่มีเธอก็พอ ไม่ต้องการสิ่งของใด
พี่โทมีเบอร์สภาคนชื่อเมนนี่ป่ะพี่
มี
เออนี่ไม่มีนะทำไมวะ
มีเหรอจุน
อ่าไม่มีคำเบอร์อะ
อ่า
เอ้ยมีมีพี่มี
เอ้ยขอขอขอนะครับ
เอาอะไรวะ
ตอนนั้นเขาให้มาตอนพี่มาดแลบ้าน
เอูอ ให้เขามากางร่มให้หนูหน่อย
<laughs> เออเราจีบเขาอยู่เหรอ ว้า
หลายคนนะเทส
คนดูแลเฉยๆจุนคนดูแลบ้าน
อ๋อ ไม่ไหวเลยนะอย่างเงี้ย
เอ่อเก้าสี่สี่ศูนย์หนึ่ง เก้าสี่ ไม่เอา
อาทิตย์พี่หลงไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่
พี่โจ
ครับน้องชื่อ
พี่โจทำลายพี่โจ
พอเหรอวะจำรอยสักคอมได้ บอส เป็นโจรเหรอวะไอ้ซู
เป็นโจรอะไรใส่หน้ากากเฉย
ไอ้ซูเป็นโจร
เฮ้ยวอลมันทับกันได้ป่าวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไม่
พี่คน
ไม่น่าได้
พี่คนเบิกอาแปดหน่อยดิพี่พี่คน
เออ
จะไปหาจกคงจกแคป
อ๋อแม่งโคตรแพงเลยเฮีย เราต้องทับที่ไปเกี่ยวนะห้านปะ
ทีวีห้าเรดิโอสาม เรดิโอไม่ใช้บอร์ดสิบเลยอะ
เราใช้เงินแพงด้วยฮะอันหนึ่งแสนหนึ่งอะ โอ้
ห้าหมื่นดิพี่ใช่ปะ
ก็ไอ้ก็บอทด้วยรวมบอท สิบอันนะถูกปะล่ะ
ใช่ อิ่มอิ่ม
ไม่อยากให้เซตคุยกับคนนี้เหรอลูก
เอ้ยไม่เอาดิพี่ตู้ไม่เอาดิ
เจิ้น
ไม่เอาดิ
เจิ้น
ป้าป้า
ทำไมไม่อยากให้เซตคุยกับคนนี้หรอ
ไม่ใช่หนูแกล้งเทสเล่นเฉยๆครับ
อ๋อ
แต่เทสนี่ดูดูแบบ
ลิจ้า
ดูชอบนะ
ได้แต่ชอบหรือเปล่า
เราซีไม่หยุดก็บอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร จะให้หนูนี้ได้เลย
เออก็เทมันก็แคร์เราไง
ไอเราเงิน
ไม่อยากให้เซตคุยกับคนนี้เหรอลูกฮะเจิ้นเจิ้น
เอ้ยไม่เอาดิพี่ตู้ไม่เอาดิ ไม่เอาดิ
ป้าป้าไม่ใช่หนูแกล้งเทสเล่นเฉยๆครับแต่เทสนี่ดู
เจิ้นทำไมไม่อยากให้เซตคุยกับคนนี้หรออ๋อ
เอลิจ้า
ดูแบบดูชอบนะเราซีไม่หยุดก็บอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หึ <laughs> ได้แต่ชอบหรือเปล่า
จะให้หนูนี้ได้เลย
โอ้โห
เออก็เทมันก็แคร์เราไง <laughs>
ไอเราเงิน
ไอ้เกียร์ไม่ไหนวะ
เคส
ว่าไงครับจุน อ้าว
ว่าไง
อ้าว จุนเรียกไม่ใช่เหรอ
อืมไม่ได้เรียกอ่ะ เดินเดินตามทำไมนี่ ไม่ทำงานเหรอพีท
ก็จุนบอกให้เทนเรียกไม่ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมตอนแรกยังจะไปกับเทสอยู่เลยอ่ะ
ไม่ไหนเหรอเทไปเทไปสิ
ก็ตอนแรกเทสไปไหนจุนยังจะบอกจะไปด้วยเลย
อือฮึ
ไม่ไปแล้วเหรอ
ไม่อ่ะ
ใช่ใช่ที่รับบอร์ดเขียวป่ะครับ
ครับสามสามเก้าครับ
กระเป๋าเก้าเจ็ดเก้าครับ
ครับแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไปวันนี้ไปผับกันเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ไปผับกันเดี๋ยวลูก
ไปที่ไหนป้าเออ
งั้นผับตอน
เพนกวินออกได้เรือแล้ว
ผับในนี้ไงลูก
เราทำในนี้เหรอมีผับเหรอ
ใช่
มีผับอ๋อร้องเพลงเหรอตกใจนึกว่าจะไปผับอิส
ร้องดนตรีสดไงลูก
วันนี้มีเหรอ
เลอิสเลียว
โอ้โหดูหมิ่นมากนะ ไอ้เคก
<laughs> นึกว่าอยากมีแฟน
ทำอะไรจง
ไม่ทำอะไรเลยพี่ โคตรวันนี้เปื่อยมากเลย
เปิดจะเหรอ อะไรไม่มีฮะ
ใช่
เห็นบังเรียกรวมบ้านตกใจนึกว่ามีเรื่องอยู่
ตอนแรกจะงัดร้านพี่แต่ก็แบบว่ามั่งไม่ไหว
ฆ่ากันแล้วก็เอาให้ตาย ฉันไม่ยอมให้เธอมาทำลาย หัวใจของฉันโอ้ ยิ่งลองได้ทบทวน แต่ใจก็ยังหวนย้อนคืนที่เดิม เธอมาทำให้ตายตายโดนสาปตายแล้วตายอีก อย่าได้คิดที่จะหลีก ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะ